เพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยก่อนซื้อเพี้ยนจือหว่างทุกครั้ง
อ่ามาฮะเชิญครับคุณธีระครับ
อ่า กลับมาช่วงนี้นะครับก็เล่า เรื่องที่อันสืบเนื่องมาจากข่าวสารบ้านเมืองของเรา
ครับ
อ่า
เอ่อตอนช่วงประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า สัปดาห์ที่แล้วนะมันมีข่าวข่าวหนึ่งที่คุณกนกอ่านน่ะ
ข่าว
ที่อะไรนะ
สตงเหรอ
ท่าน อันนั้นอ่านทุกวัน อันนั้นอ่านทุกวัน
ข่าวอะไร ข่าวอะไรนะ
ข่าวที่ท่านประธานศาลฎีกา นะท่านประธานศาลฎีกาท่านชนาการธีรเวชพลกุลเนี่ยนะฮะ ได้ลงนามในคำสั่งของสำนักงานศาลยุติธรรม อนุญาต ให้ข้าราชการตุลาการลาออกจากราชการ
อ๋อ
ตุลาการท่านนั้นก็คือท่านกิติ
อ๋อ
อินนากูลนะฮะ
อ่าเออ
เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้น ในศาลจังหวัด แม่สอด
อืม
ก็คือท่านกิติเนี่ยขอลาออกจากราชการ
อ่า
ด้วยให้เหตุผลว่า
ครับ
เนื่องจากต้องการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อให้พ้นภัยในวัฏฏะสงสาร
อื้อฮือ
นี่คือเหตุผลของการลาออก
เหตุผลของการลาออกจากราชการ
เพื่อให้พ้นภัย
เออเพื่อให้พ้นภัยในวัฏฏะสงสาร
เออ อ่า
เป็นเหตุผลจริงๆแล้วนักข่าวก็ได้ติดต่อกับท่านกิติท่านบอกใช่ใช่ใช่ ผมให้เหตุผลนี้ที่จะลาออกเพื่อที่จะไป ปฏิบัติธรรม
อืม
ด้วยการบวช แล้วไม่สึก
ครับ
เออบวชแล้วไม่สึกนะ
โอ้โฮ
จะได้พ้นภัยจากวัฏฏะสงสาร
อืม
เออแล้วก็คำคำนี้เนี่ยนะฮะวัฏฏะสงสารเนี่ย
อืม
อืมหรือว่าหรือว่าสงสารวัฏ
ผมว่า เออ
บางคนเขาก็เรียกใช่ไหม
สงสารวัฏสังสารวัฏ
เออ เออ
วัฏฏะสงสาร
อืม
สังสารทุกข์
เออ
สังสารจักร
คือความหมายเดียวกันหมด
พวกนี้ ความหมายเดียวกันหมด
ครับ
อืม
ก็คือการเวียนว่ายตายเกิด
อ่า
โอ้
อ่า
การเวียนว่ายตายเกิดก็คืออยากจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด
อ่า
นะฮะผมก็ไปค้นคว้ามาดูว่าเออสังสารวัฏวัฏฏะสงสารเนี่ย ความหมายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะโอ้โห
อืม
คนพบมันยาวปื้ดป้าไปหมดนะ
ตอนแรกเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเข้าใจว่าที่ท่านกิติเนี่ยจะ ไปบวชนะไปบวชเพื่อให้พ้นภัย ในวัฏฏะสงสารเนี่ยเราก็สงสัยว่าจะพ้นภัยได้ยังไงในเมื่อทุกคนก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด
อืมครับ
อืมอืม
ใช่ไหมคุณจะพ้นภัยได้ยังไง
อืม
เออแต่ความจริงมันมีละเอียดลึกซึ้งมากกว่านั้น
ใช่
เออมันไม่ใช่ว่าคือทุกคนต้องตายแน่นอนอยู่แล้วแต่
อืมอืม
อืม
ว่าก่อนจะตายเนี่ย
อืม
ก่อนจะตายเนี่ยคุณต้องพ้นภัยจากวัฏฏะสงสารบางประเภท
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ
คำว่าวัฏฏะสงสารเนี่ยก็คือการเวียนว่ายตายเกิด
เออ
แล้วทำไมถึงมีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่า
อืม
มันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เรายังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่
อืมอืมอืม
มันมีปัจจัย
ครับ
มันมีที่มาที่ไป
อืม อืม
มันมีการกระทำของเรา ที่ทำให้เราเนี่ยไม่หลุดพ้นจากตรงนี้
อ่า
ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ถามว่าแล้วเราจะเวียนว่ายตายเกิดไปถึงเมื่อไหร่
อ่า
อืม
ตอบไม่ได้ ไม่มีที่สิ้นสุด
อืมอืม
อ่ะแล้วถามมาดูว่าแล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกวันเนี้ย
เออ
คืออะไรฮะ
ทำไมเราไม่หลุดพ้น
เออ
มีอยู่สามอย่าง
ครับ
ก็คือ กิเลส
โอ้โห
กรรม
อืม
เออ
แล้วก็วิบาก
อืม
เออ
สามอย่างนี้
อืมอืม
ฮะ
ที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่กิเลสกรรมแล้วก็วิบาก
เออ
เอ่อเขามีคำจำกัดความแบบนี้ว่า กิเลสในใจ เป็นเหตุให้เราสร้างกรรม
อืม
แล้วส่งผมส่งผลให้เป็นวิบาก
เอ
อืมอืม
เอ่อ
อ
อืม
กิเลสในใจ
โอ้คลิกเลย
เป็นเหตุให้เราสร้างกรรม ส่งผลให้เกิดวิบากและวิบากก็คือการเวียนว่ายตายเกิด
อ่า
นะเพื่ออะไรเพื่อไปรับผลกรรมที่เราทำมา
อืม ครับ
นะย้อนกลับไป
อ่า อ่า
เราเวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไรเพราะไปรับผลกรรมที่เราทำมาก่อนหน้านี้
อ่า
เอ
โอ้โห
อ กิเลสคืออะไรกิเลส รักโลภโกรธหลง
โอ้ตอนนี้ตอนนี้อีกยาวเลยนะ
ใช่ไหม มันทำให้เราทำอะไรบางอย่าง
ใช่
ใช่
เออ
เออแล้วเราก็มีผลของการกระทำ
ใช่
ใช่
ที่เราต้องรับอีก
อ่าใช่
เออ กิเลสส่วนใหญ่เราก็จะนึกง่ายๆก็คือความอยากของมนุษย์น่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออ
นี่ ยังคุณต้องจำสามคำนี้ก่อนกิเลส กรรมแล้วก็วิบากนะ
อืม
กิเลสนะฮะ
โอ้โห
กิเลสก็คือว่าสิ่งที่ ทำให้จิตของเราเนี่ยเศร้าหมอง
อืม
นะฮะในพุทธพจน์บอกเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตนี้ผุดผ่องอ่า แต่ว่า จิตนั้นแลเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมา
อืม
อุปะคำว่าอุปะแปลว่าเข้ามา
อืมอืม
ฉะนั้นพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอุปกิเลสก็คือกิเลสที่เข้ามาในจิตใจของเรา
อ่า อ่า
นี่ นี่นะแล้วกิเลสกิเลสแบ่งเป็นอะไรบ้างแบ่งย่อยไปอีกนะทำไมเราถึงมีกิเลสอ่ะ
อืม
กิเลสเกิดจากสามอย่าง โลภะ โทสะ
อืม
แล้วก็โมหะ
อืม
อืม
นะโลภะก็คือความปรารถนา
ฮะ
ความอยากความต้องการ
อืม ความโลภอ่ะนะ
เออ
เออ
อืม
อยากมีอยากเด่นอยากได้
โลภะ
ใช่
นะฮะมีแต่ความโลภไม่มีที่สิ้นสุด
เออ
โทสะก็คือความโกรธ
อืม
ความแค้น
อืม
เออ
คือความพอมีความแค้นต้องแก้แค้นต้องเอาคืน
อืม อืม
อันเนี้ย
อืม
คือโทสะ
อืม
โมหะโมหะก็คือความหลง
อืม
ความงมงาย
อืม
อืม
อันเนื่องมาจากการไม่ศึกษา การคิดไปเอง
อืม
ความโง่เขลา เนี่ยสามอย่าง
อืม
เป็นบ่อเกิดของความกิเลส
เออเป็นบ่อ
ครับ
ใช่ไหม
เกิดของกิเลส
โอ้โห มันยิบย่อยลึกซึ้งมากเป็นแบบเหมือนกับพอออกเป็นต้นแล้วก็เป็นพวงย่อยๆๆๆๆๆออกมาอีกว่า
ลึกซึ้งมาก อืม
เออ
มันเกิดจากอะไร นี่นี่เฉพาะหัวข้อกิเลสนะ
ครับ
นะแต่นี้พอกิเลสแล้วก็ตัวที่สองก็คือ กรรม
อืม
อ่า
อ่ากรรมหมายถึง
กิเลสทำให้เราก่อกรรม
การกระทำ
อืม
ที่ประกอบด้วยเจตนา กรรมคือการกระทำที่เกิดจากเจตนาและเจตนาคืออะไรเจตนาคือการกระทำที่เราจงใจ
อื
จงใจที่ทำมันฉะนั้นเจตนาจึงเป็นสิ่งสำคัญของการกระทำเพราะเราจงใจจะทำแบบนี้
ม
อืม
เออเราจงใจจะทำแบบนี้ กรรม แสดงออกได้ สามทาง ก็คือทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจโอ้
เออ
ครับ
โหมันลึกซึ้งมาก
เออ เพราะมีกิเลสมันทำให้เราพูดอันนี้โดยมีความหวังว่าจะเกิดสิ่งนี้
เออ ใช่
ใช่ไหม
เออ
เออ
นี่
คือคือศาสนาพุทธเนี่ยยากตรงที่ เออเข้าไปถึงความรู้สึกนึกคิดนะ
อืม
อืม
บางทีคุณอาจจะไม่พูดนะแต่คุณมองผมอยู่เนี่ยคุณได้ว่า
อืม
อยากจะกระโดดถีบหน้าพี่กนกชิบหาย
อันนี้ก็มี มโนกรรม
เออ
เออ
อันนี้เป็นมโนกรรม
มโนกรรม
คือทางศาสนาพุทธเนี่ยห้ามคิดแม้กระทั่งอย่างเงี้ย
ก็ถือเป็นกรรม
ใช่ถือเป็นกรรม
อื
อืม
ซึ่งยากมาก
ม
อืม
ใช่ไหม
นะแต่ถ้าด่าออกมาเนี่ยวจีกรรม
วจีวจีกรรมเออ
วจีกรรม
แต่ถ้าทำถ้าต่อยนี่
ถ้ากระโดดถีบเลยอันนี้ชัดเลย
เออ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเกิดจากกิเลสที่เราโกรธ
อืม
ใช่ทางใจก็ด้วยนะแม้แต่ความคิดเราก็เป็นกรรมได้นะ
เออ
ก็นี่ไงที่ผมบอกไง
เออเออใช่
อืมอืมอืม
คุณคุณคุณนั่งเฉยๆคุณยิ้มเนี่ยแต่คุณคิดไม่ดีเนี่ย คุณก็ผิดศีลแล้ว
ก็เป็นกรรม
ครับ
เออเห็นไหมเป็นกรรมแล้ว
เออเออเออ
เห็นไหมโห
โอ้เราจะหลุดพ้นไปได้ยังไงเนี่ย
ยาก
ยาก
จะหลุดจากวัฏฏะสงสารไปได้ยังไง
ยากมาก
โอ้โหมันเยอะมาก
ศาสนาพุทธเนี่ย
แต่แต่ว่าคำว่ากรรมเนี่ยที่เราบอกว่ามันเกิดจากกายวาจาใจนี่นะ
ยากมาก
กรรมก็ยังแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับ
อ่า
ฝ่ายกุศลกรรม
อืม
กับฝ่ายอกุศลกรรม
อืม
ลึกซึ้งไหมฝ่ายกุศลกรรมเนี่ยนะหมายถึงกรรมทางฝ่ายดี
เออ
อืม
นะฮะ ฝ่ายกุศลกรรมเป็นการกระทำที่บุคคลทำด้วยโลภะ ทำด้วยอะโลภะ อะโทสะ
เออ
อะโมหะก็คือ ทำโดยที่ไม่มีความโกรธความหลง
อืมอืม
คือทำในสิ่งที่ดีอ่ะ
อืม
กุศลกรรมนะฮะก็คือกรรมของฝ่ายดี กรรมของฝ่ายดีมีอะไรบ้างโอ้มี กายสุจริต ก็คือการกระทำทางกายที่ดี
อืม
นะฮะวจีสุจริต การกระทำที่ดีทางวาจานะฮะมโนสุจริตก็คือการกระทำที่ดี ทางใจ เห็นไหม
อืม
นี่เห็นไหมกุศลกรรมเนี่ยนะก็คือโดยรวมแล้วก็คือกรรมทางฝ่ายดีซึ่งก็แน่นอนว่ามันจะตรงข้ามกับอกุศลกรรมก็คือกรรมทางฝ่ายชั่ว
อืม
อืม
ก็คือกรรมแต่ละอย่างที่เป็นกรรมที่
อืม
ไม่ดี
อืม
เออเนี่ยมันจะตรงข้ามกันอยู่แบบนี้
ครับ
นี่นะฮะแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่สุดแล้วมันจะมาตกอยู่ที่คำว่าวิบาก
อืม
นี่
วิบากกรรม
วิบากก็คือ
อืม
ผลที่เกิดขึ้น
อืม
เกิดจากกรรม
ใช่ผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราทำมาทั้งหมดแล้วถามว่าวิบากมันเกิดจากอะไรบ้าง
อืม
วิบากเนี่ยผลของการกระทำนั้นๆเนี่ยนะมันเกิดได้สองทาง คือบุญและบาป
นั่นไง
อืม
เออเห็นไหม
เห็นไหม
บุญมันจะมาจบที่ตรงนี้
อืม
เออ
คือบุญและบาป
แต่แต่หลุดจากวัฏฏะสงสารเนี่ยคือพ้นหมดเลยทั้งบุญทั้
อ่าอ่
ใช่
งบาปไปเลย
า
ใช่
นี่
พ้นไปหมดเลย
โอ้โห
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะแบบเอออยากจะหลุดพ้นหลุดจากวัฏฏะสงสาร คือ อะไรนะกรรมวิบากอะไรพวกเนี้ย
ฮะ
โอ้โหแล้วแต่ละอย่างเนี่ยใช่ไหม
เออ
แต่ละอย่างเนี่ยเราเราทำได้ไหม
บางอย่างเราก็มันติดอยู่นะผมก็ติดอยู่นะอร่อยของอร่อยความสบายค่วามสนุก
แต่ว่า ใช ใช
เอ่อ
นะมันมันก็สนุกอยู่นะ
คือคนที่เป็นพระจริงๆเนี่ยก็จะต้องเอ่อไม่ติดในความอร่อย
เออ
อืม
ใช่ไหมคือคือฉันอาหารเพื่อที่จะ เอ่อมีชีวิตอยู่ได้ในการปฏิบัติธรรม นะไม่ได้ฉันอาหารเพื่อที่จะ
อร่อย
โหแบบกินเบิ้ลเฮ้ยวันนี้อร่อยมากวัน
อืม
<laughs>
นี้ญาติโยมมาโอ้โหถวายตักบาตรอร่อย ไม่เลย
แต่ว่านี่มีกิเลสแล้ว
สมัยก่อนเนี่ย ท่านสมเด็จโตเนี่ยท่านถึงแบบเวลารับกิจนิมนต์ไปไหนก็ตามแต่ท่านก็จะ เอ่อเดินไปเนี่ย พายเรือไปเรือเวลาจะเด็ดใบไม้ใส่ย่ามท่านไปด้วยเด็ดใบไม้เด็ดใบไม้ข้างทาง แล้วถ้าเกิดเวลาที่ที่ญาติโยมถวายอาหารให้ท่านฉันคำแรกอร่อยปุ๊บท่านก็จะหยุดเลย
อื
อ๋อ
พอ
ม
รู้ตัว
อร่อยปุ๊บหยุดเลยแล้วต้องอร่อยอยู่แล้ว
รู้ตัว
เพราะชาวบ้านเนี่ยทำของ
เออ
อืม
ถวายพระเนี่ยต้องสุดยอด
อืม
ครับ
อืม
ใช่ไหมท่านก็จะหยุดและท่านก็จะ ล้วงเอา เอาหญ้าเอาอะไรใบไม้ข้างทางมากิน
อ
เออ
เพื่อให้มีชีวิตอยู่แค่นั้นจะต้องไม่มีรสชาติอร่อยทันทีที่อร่อยปุ๊บหยุดเลย
ืม อืม อืม
เออ
เห็นไหมเนี่ย
เนี่ย
พระจริงๆ เข้าใจว่าท่านกิตติ ก็คงจะคำว่าเพื่อให้ปลอดภัยจาก
อืม
วัฏฏะสงสารก็คือให้ปลอดภัยจากกิเลสทั้งหลาย
เพราะมันก่อให้เกิดทุกข์
อืม
ถูกต้อง คือท่านจะเป็น
อืม
หัวหน้าผู้พิพากษาเนี่ยหัวหน้าหัวหน้าคณะเนี่ย
หัวหน้านะ
ก็ถือว่าโหท่านอายุต้องห้าสิบขึ้นนะผมดูแล้วเพราะว่า
อืม
ดูจากท่านรับราชการมายี่สิบห้าปีใช่ไหมต้องก็ประมาณยี่สิบห้าก็ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดท่านยังทำหน้าที่ต่อไปเนี่ยท่านก็จะต้องเจออะไรแบบนี้
ครับ
ท่านต้องมีกิเลสท่านต้องมีอะไรนะฉะนั้นท่าน
เออ
ปลีกวิเวกไปบวชเลย
อืมอืม
ฮะ
นะสมัยก่อนทำไมพระจึงต้องธุดงค์เข้าไปเข้าป่าเข้าถ้ำ
อืมอืม
เออ
เพราะแน่นอน
ไม่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวทางโลก
เออบางทีอยู่วัดเนี่ยยังไม่ได้เลยยังไม่รอดเลยนะ
อืม
อืม
บางทีญาติโยมไปหา
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ขนาดท่านเป็นผู้พิพากษานะ ท่านก็ต้องพิจารณาคดีข้อพิพาทไง
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะตัดสินทางหนึ่งทางใดมันล้วนแต่มีคนที่ได้รับผลกระทบ
ใช่ใช่
และท่านก็ต้องศึกษา
เออ
เพราะฉะนั้นอยู่ในวัฏฏะสงสารแน่นอน
เออเดี๋ยวจะเกิดความรู้สึกแล้ว
เออ แล้วจะไม่ต้องนับอาชีพอย่างเรานะนักข่าวเนี่ยนะ
เออ
อ่านข่าวอ่านเรื่องราวของชาวโอ้โหนี่มันยิ่งกว่าอยู่ในวัฏฏะสงสารอีกอะ
ใช่ใช่
นะ
ท่านกำลังพิจารณาคดีท่านอ่านสำนวนเนี่ยเฮ้ยทำไมคนนี้มันเลวร้ายขนาดนี้เดี๋ยวต้องตัดสินให้ หนักอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเห็นไหม
ก็ไม่ได้แล้ว
เออ
ไม่ได้แล้ว โอ้โหทีนี้เข้าใจท่านเลย
อืม
และท่านก็จะถ้าเกิดก็อนุโมทนาสาธุท่านกิตินะฮะให้ท่านได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็หลุดพ้น ก็คือพบหน้าชาติหน้าต่อไปเนี่ยท่านก็จะไม่มีวิบากกรรมแล้วท่านจะมีแต่กุศลกรรมแล้ว
อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
เพราะสิ่งต่างๆคือท่านหยุดแล้วไง
อืม
ครับ
เออท่านจะหยุดแล้ว
อืม
แต่พวกเราอะยังไม่หยุด
อ่
เออ
ฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวไว้เถอะ
า
เออชาติหน้า
ชาติหน้า
เอาแน่นอนมันยังอยากเกิดมาหล่ออยากเกิดมารวยอยู่ แสดงว่ายังไม่คิดจะหลุดจากวัฏฏะสงสาร
ใช่
ยังยังไม่หลุดพ้นยังไม่หลุดพ้น
ยังเสพติดอยู่ อ่าอยากหล่ออยากรวยอยากสวย
และชาติหน้า อะไรจะมาการันตีว่าคุณจะเกิดมาหล่อเกิดมารวยใช่ไหม
เออเกิดมาเป็นหนอนนี่
<laughs> เออ
ใช่ไหม
เออ
เออ
โอ้โหนี่แต่แต่ถึงแม้ว่าพอคนเราจะหนีไปบวชแล้วเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่การันตีได้นะ
วัฏฏะสงสาร
อืม
ว่าเราจะหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร
อืม
ใช่ไหมหลายคนอาจจะต้องถึงแม้ตัวเองจะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสแต่ว่าถ้าประพฤติไม่ดีปฏิบัติไม่ดีคุณก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่
อืม
แล้วเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเออผมลืมบอกไป เขาเชื่อในเรื่องของการระลึกชาติเนี่ยนะว่าไอการระลึกชาติเนี่ยมันคือหลักฐานอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าคนเรายังเวียนว่ายตายเกิดแล้วเขาก็ไปยกตัวอย่างสมัยนู้นน่ะ
อืม
เออรายการตีสิบหรือไงเนี่ย
อืมอืม
เอาเด็กคนหนึ่งมาออกอากาศ
อืม
อายุสามขวบ แล้วก็ลบเล้ากับแม่ว่า ช่วยพาไปจังหวัดนู้นหน่อยพาไปจังหวัดนั้นหน่อย
อืม
จังหวัดอะไรผมจำไม่ได้แล้ว เพราะเขาบอกว่าเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยเขาอยู่จังหวัดนู้น
อืม
แล้วที่สุดแล้วเด็กคนนี้เนี่ยแม่ไม่ค่อยไม่พาไป
อ่า
ก็หนีออกจากบ้าน แล้วก็นั่งรถไปเองไปจังหวัดนู้นถูก แล้วก็ไปที่บ้านหลังหนึ่ง
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวของบ้านหลังนี้ มีเมียมีลูกคนในบ้านก็ไม่เชื่อเฮ้ยพูดอะไรมั่วๆเปล่า แต่พอถามอะไร ตอบได้หมดทุกอย่าง
อืม
ใช่ใช่
จนคนในบ้านนั้นเชื่อว่าอ๋อเนี่ย
ระลึกชาติ
คือหัวหน้าครอบครัวที่กลับมาเกิดใหม่
ก็คือในสมัยของพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้าก็มี
อืม
เศรษฐีท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วเป็นเศรษฐีร่ำรวยมากแต่ไม่เคยทำทานเลยขี้งกด้วยนะ
อื ม เออ
ที่สุดตายไปปุ๊บ ชาติต่อมาเกิดเป็นขอทาน
เออเออ
เกิดเป็นขอทานแล้วก็เป็นขอทานที่ไม่ค่อยมีใครให้ทานด้วย นะจนกระทั่งมาอยู่ที่บ้านตัวเองในสมัยที่ตัวเองเป็นเศรษฐีนะพระพุทธเจ้าก็เลยเสด็จมาเจอก็เลยบอก
เออ เออ
ทางด้านของบ้านหลังเนี้ย
อืม
ลูกหลานเนี่ย
อืม
ว่าให้ทานคนนี้ซะ
เออ
คนนี้เขาเป็นพ่อคุณ
เออ
เป็นพ่อเป็นพ่อในชาติที่แล้วเขาอยู่บ้านหลังนี้
อืม
อืม
เออ
ไม่เชื่อให้ขอทานคนเนี้ย
อืม
ลองไปชี้สิ
อืม
ว่าสมัยที่ตัวเองเป็นเศรษฐีอยู่บ้านหลังเนี้ยเก็บทรัพย์สมบัติไว้ที่ไหนบ้าง แล้วขอทานคนนี้ก็เข้าไปชี้ถูก
เออ
อืมอืมใช่
คือการระลึกชาติ
เวียนว่ายตายเกิด
ใช่
เวียนว่ายตายเกิด
ใช่
ข้ามภพข้ามชาติ
ใช่
เออ
ฉะนั้นเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยคุณจะเกิดเป็นอะไรเนี่ย มันอยู่ที่ผลกรรมของการกระทำในชาตินี้
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เออวิบากวิบาก
ต้อง
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีใช่ไหมมันก็จะส่งผลต่อการเกิดในชาติต่อไปของเราไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาฐานะความเป็นอยู่หน้าที่การงานอะไรมันส่งผลหมด
ใช่ อืม
ครับ นี่
โอ้โหเห็นไหม
ใช่ไหม ทำบุญเห็นผลชาติหน้า ทำนมทำหน้า เห็นผลชาตินี้เขาบอก
มันมานี่ได้ยังไงก็กำลังคุยเรื่องดีๆปะโธ
โดยเฉพาะสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็เป็นวิบากแบบ
ก็น่าจะจบดีอยู่แล้ว
คนเราหวังลัดไงหวังทางลัดไงยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่
คือ พอพอคุณสรุปแบบนี้ปุ๊บเราสามคนวิบากทันที
เออ
วิบากเลยตอนนี้
นี่จะพากันไปดีๆอยู่แล้วในชาติหน้า
ยังไม่ชาติหน้าผู้เดียวช่วงหน้าก็ยังวิบากอยู่ ช่วงหน้า
หนักเลย พระท่านเคยบอกว่าเออท่านผู้ชมฮะเออชาติหน้าเนี่ยท่านจะได้เกิดเป็นมนุษย์แน่ถ้าท่านนับถือศีลห้า
ถ้ารักษาศีลห้าเกิดเป็นมนุษย์แน่
ใช่ ท่านรักษาศีลห้าท่านเกิดเป็นมนุษย์แน่
อืม
บางรูปอย่างหลวงพ่อวราเนี่ยบอกว่า เออกนก คุณเนี่ยรักษาศีลห้าสักวันหนึ่งคุณก็ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว
อืม
เหรอ
วันเดียวเหรอ
อ๋อ
เออบางเราหลวงพ่อบอกว่าบางทีนะแค่คุณรักษาศีลห้าข้อหนึ่ง อย่างเคร่งครัดคุณก็การันตีแล้ว
อืม
ว่าชาติหน้าคุณโอเคแล้ว
อืม
อ๋อเหรอ
เห็นไหม
อืม
แค่รักษาศีลห้าในหนึ่งข้อนี่นะ
ใช่ ใช่
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะเกิดเป็นมนุษย์อีกนะก็คือรักษาศีลห้านะอย่างที่ผมเคยบอกง่ายๆเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ยท่านรักษาศีลห้าสักสี่วันก็คือวันพระ
อืม
วันพระเนี่ยท่านอย่าทำผิดศีลห้านะ เราก็ต้องเชื่อว่าถ้าเกิดท่านทำผิดศีลข้อไหนมันจะแรงมาก
เออ อืม
โดยเฉพาะข้อหนึ่งโอ้โหข้อหนึ่งนี่อย่างแรง
อืม ปานาติปานา
โอ้โห
ปานาติปาตาอืม
ใช่ นะ
อืม
ฉะนั้นก็ตามนี้และเราจะได้แบบไปเจอกันในชาติหน้าต่อไป
อ้าวยังเวียนว่ายตายเกิด
เอ ออย่างเป็นมนุษย์ไงเรายังไม่นิพพานหรอกเราเนี่ยกรรมเยอะ
ยัง ยัง ยังสนุกอยู่
<laughs> เราพักกันอีกครู่หนึ่งครับเชิญครับ
คือต่างประเทศเขาโคลนนิ่งกันมาหลายปีแล้ว
ถ้าได้ก็ดีนะเราจะได้โคลนนิ่งเมียเราไง
ฮะ
เพราะเรารักเมียเราไง
เฮ้ย นี่ไปถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ
ใช่
ค่าใช้จ่ายปัจจุบันนี้ประมาณหกล้านบาท
โอ้โหเหรอ
โอ้โหโคลนนิ่งเนี่ยเหรอ
หกล้านบาทโคลนนิ่งตัวหนึ่งอะทำตาโตยังจะโคลนนิ่งเมียอยู่ไหมหกล้าน
คุณต้องถามเขาก่อนเขาอยากอยู่กับเราต่อป่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
แล้วทำไมถึงหัวเราะแบบนั้นน่ะ
ผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่
<laughs>